ไหนที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระดับ ประเทศเราระดับแมโครอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
หรือระดับโลกอะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกมาแล้วเราก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็
ค่ะ
มาคุยกันนะฮะ
ค่ะ
คงไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับแต่เรื่องที่รู้แล้วเป็นประโยชน์อันเนี้ยเราคงจะรู้ทุกเรื่องอย่างเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ระบบเศรษฐกิจของเราของโลกพวกนี้นะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็พอจะคุยกันได้ทั้งหมด
ค่ะ
ขอให้เป็นเรื่องที่อยู่ในแวดวงที่เกี่ยวกับการลงทุน
อ่าถูกต้องถูกต้อง
นะครับ อันเนี้ยเราก็จะคุยให้ฟังได้ทุกเรื่อง นะครับ
พี่เดี๋ยวก่อนจะไปคุยทุกเรื่องเดี๋ยวพี่ขอดูไอทีดีก่อนเดี๋ยว ไอทีดี
ไอทีดีก็บอกเลยว่าบ่ายมาก็ต้องเล่นนะฮะที่ยังไม่บ่ายเล่นแล้วอ่ะนะฮะ
เดี๋ยว ดูให้หน่อยดิ
ก็
วาย7.30 บาท
จริงๆแล้ว
300 หุ้น
เส้น 200วันเนี่ยไอ้เส้นที่จะแบ่งเขตนรกกับสวรรค์เนี่ยก็7
สวรรค์
บา
ค่ะ
ท 7.30 บาท
ค่ะ
แต่ผ่านมาที่บ่อยเส้น 200วันเนี่ยมันจะเป็นแนวต้านที่ครั้งแรกมันจะวิ่งผ่านเลยนะ
ค่ะ
แต่มันจะผ่านวันนี้หรือมันอาจจะผ่านวัน จันทร์ก็ได้นะ
อืม
ครับวันนี้มันจะวิ่งผ่านไปแล้วย่อลงมาใหม่มาปิดแถว 7.30 บาทก็ได้
อ๋อ อ่าภูกลับมาภูมา ภูแบ็ค
เพราะว่ามันเพิ่งเรียกเพิ่มอะไรนะเขาเรียกเริ่มเรียกแขกอะนะฮะวันแรกอะนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวมารอรับกันใหม่ใครที่ตก
ตั้งร้อนแรงมากก็ตาม ใช่
อื
ก็
ม
มันก็เล่นนะฮะเล่นเดี๋ยวบ่ายมันก็เล่นจริงๆตั้งแต่เช้านึงก็เล่นมาแล้วนะ
ค่ะ อืมอืม
วอลลุ่มก็เข้ามาแล้วแล้ววอลลุ่มก็ยืนยันว่ามากกว่าเมื่อวาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงเป็นการเล่นต่อเนื่องแบบ7.30 บาท 7.35 บาทอะไรเงี้ยประมาณนี้ก่อนแต่ถ้าผ่านไปก็แนวต้านต่อไปของ
อืม ค่ะ
ITD นะครับก็อยู่ที่
โอ้ยย่อ
7.65 บาท 7.50 บาท นะครับ
ค่ะ
สังเกตหุ้นหลายตัวเวลาหุ้นระดับนี้เล่นก็จะเล่นประมาณจาก10 เซนจากฐาน
ค่ะ
ก็7 บาทก็7.65
อืม
บาทอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เล่นกันแบบว่าไม่ให้เสียหายนะ
อืม
ไปถึงว่าถ้าเกิดมากๆ9 บาทเดี๋ยวก็โดน6 บาทเดี๋ยวก็ตายกันอีกนะฮะ
อืม
ก็เล่นมันไป ไม่ต้องเล่นไกลมากนะครับทำนองนี้
อืมอืมแล้วเรียกแขกไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็มีเรื่องที่ ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราก็มีเรื่องของ การลงทุนภาครัฐเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญอีกเรื่อง เมื่อวันที่นายกพูดถึงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องพวกนี้น่าคุยนะฮะก็คือเรื่องของรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ
อ่าใช่ค่ะกทมโคราช
เดิมเนี่ยเดิมที่เราดูเนี่ยจะเป็น ที่รัฐบาลชุดเดิมๆที่คิดจะทำกันไม่ว่ารัฐบาลไหนเนี่ย
เออ
นะครับ ก็คือจะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคายนะฮะ
เออ
หรือว่าไปกรุงเทพ
อุบล
ไปหาดใหญ่อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะการมีรถไฟฟ้าเร็วสูงในสายทางที่ไกลนะฮะ
อืม
มันจะไปทำลายธุรกิจการบิน คุณม่อนพอเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
มันกลายเป็นไปแข่ง กันนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าทำนะครับหัวหินโคราชเพราะว่ากรุงเทพโคราชเนี่ยไม่มีเครื่องบิน
ค่ะมันใกล้ไป
ขอนแก่นเนี่ยมีเครื่องบินก็มีเครื่องบินขับออกกันแหละแต่กรุงเทพโคราชเนี่ยรถไฟความเร็วสูงที่ประมาณ250กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเท่ากับว่านะครับเราจะสร้างนะครับเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองขนาดใหญ่
ต่อจากกรุงเทพ
นะครับ ที่จะกระจายความเจริญจากกรุงเทพเนี่ยไปอยู่ที่โคราชได้เลยเพราะว่าเรานั่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
อืมดีดี
แค่1 ชั่วโมงนะครับ
เหมือนเหมือนบางนาไป แถวบ้านพี่อ่ะ
ใช่ใช่ แล้วทำมันเร็วกว่าเครื่องบินมันเร็วกว่าเพราะเราจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราต้องไปเช็คอย่างน้อยชั่วโมงใช่ไหมครับ
โอ้ดอนเมือง2 ชั่วโมง
แต่การขึ้นรถไฟฟ้านั้นมันเหมือนกับขึ้นรถทัวร์
อืมดีค่ะ
ไปซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นได้เลยมันเร็วถูกไหมครับแล้วก็ใช้เวลาชั่วโมงเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ย ใน ถ้าเราจะต้องการให้ บ้านเราเนี่ยมีความเจริญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีความเจริญเนี่ยไม่ควรกระจุกความเจริญไว้ที่กรุงเทพวิธีทำก็คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในระยะ200กิโลเมตร
อืม
ระยะ200กิโลเมตรเนี่ยเป็นระยะที่เครื่องบินไม่บินบินก็คือขึ้นปั๊บจะลงแล้ว
เออไม่คุ้มอ่า
นะฮะ ไม่โกงเพราะนั้นเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่เหมาะนะครับ
ค่ะนายกดีแล้วค่ะโคราช
โคราชเนี่ย ก็คือเป็นเหมาะเลยไม่เป็นจังหวัดใหญ่สองก็คือเป็นชุมทางเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วของอีสานถูกไหมครับ
ตะโกนเชียร์ ค่ะ ขยายเมืองเนาะอืม
ใช่เพราะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนเป็นเมืองรองอีกเมืองหนึ่งที่รองจากกรุงเทพได้เลยหมายถึงว่านครราชสีมาโคราชเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราเห็นด้วยที่ควรทำและควร นะฮะ ควรเร่งทำเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่าการทำรถไฟฟ้ารางคู่
อืมนับหนุน
คุณม่อนต้องเข้าใจนิดนึงว่าขนาดนี้การเจริญเติบโตในประเทศเรามันต้องกระตุ้นโดยการเจริญเติบโตการบริโภคในประเทศนะฮะ
ค่ะ
การไปพึ่งหวังเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยผมว่าเนี่ย
เลิก
มันหวังไม่ได้หรอกเพราะมันเป็น oversupply นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นการสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจุดแรกที่จะเจริญนะเขาใหญ่
อ่า
เขาใหญ่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะแล้วเขาใหญ่เอาอะไรไปวางฮะสนามกอล์ฟ
ค่ะ ค่ะ
อากาศได้ปากช่องเนี่ยอากาศได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยจะย้ายไปอยู่มวกเหล็กนะครับ
เออ อืม โอ้
เขาใหญ่ตรงเนี้ยใช่เพราะว่าจะใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพ
สระบุรี คุ้มอ่าค่ะ
มาหัวลำโพงอ่ะครึ่งชั่วโมงเร็วกว่าขับรถจากแจ้งวัฒนะมาที่หัวลำโพงอีก
เออเออค่ะ
ถามว่าผมจะไปอยู่เขาใหญ่ไหมผมคนแรกที่จะไปอยู่เลย
แล้วที่แพงนะ
แพงเลยแต่อากาศมันคนละเรื่องนะครับ
อืมอืมอืม
อากาศที่เขาใหญ่เป็นอากาศที่มันอยู่ในที่สูงเนี่ยมันจะมีความเย็นเนี่ยได้
โอโซนเนาะ
บางแห่งเนี่ยวิวสวยนะแต่อากาศไม่ได้นะแต่ว่าการที่เราย้ายไปอยู่ใน
ค่ะ อืม
ที่ต่างจังหวัดเนี่ยที่เราต้องการคืออากาศคืออากาศนี่ไม่ถึงว่าอากาศบริสุทธิ์กับอุณหภูมิถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
และเขาใหญ่สามารถทำเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
นะครับในเรื่องของการเล่นกอล์ฟอะไรเนี่ยได้หมดเลยเพราะว่าภูมิประเทศให้ นะครับ ถามว่าทำไมต้องเขาใหญ่ทำไมต้องแพงต้องแพงครับเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
ทุกอย่างต้องแพงนะแต่เขาใหญ่มีจุดอ่อนก็คือว่าไม่มีน้ำถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่มีน้ำมันก็ต้องไปสร้างระบบน้ำนะน้ำผมว่ามีเพราะมันอยู่ที่เขาใหญ่มันก็มีน้ำนะครับต่อท่อลงมาจากข้างบนเขาใหญ่เลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะได้จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งก็ที่โคราชเนี่ยจริงๆแล้วที่นครราชสีมาเนี่ยก็เป็นเมืองสามารถทำเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับได้เหมือนระยองเลยนะฮะที่ใช้แรงงานเนาะไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมมีหลายๆอำเภอที่ของ ที่โคราชเนี่ยก็คือว่าไม่สามารถปลูกอะไรได้หรอกนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นเขาเรียกมันเป็นเกลือว่าไหมฮะ
ค่ะ
เป็นที่ที่เกลือเป็นเกลือสินเธาว์เนี่ยเป็นดินเค็มนะฮะพวกนี้ก็เอาพื้นที่พวกนี้ไปทำโรงงานอุตสาหกรรมดิ
อ๋อค่ะ
ทำไมจะต้องเอาที่นาไปทำโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะไอ้ที่ที่มันปลูกข้าวได้เกษตรได้ก็ไปทำเกษตรดิ
อืมอืม เออค่ะค่ะ
นะครับแต่ที่โคราชเนี่ยหลายๆหลายๆพื้นที่นะครับมันเป็นพื้นที่ที่เป็นดินเค็มนะฮะแล้วมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงไปถึงเนี่ย อันนี้ผมเห็นด้วยว่าต้องรีบทำก่อนรถไฟฟ้า รางคู่เพราะว่ามันจะทำให้รถไฟเนี่ยมันจะไปสร้างเมืองนึกออกไหมครับไปสร้างชุมชน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ แล้วมันดีอยู่อย่างรถไฟเนี่ยมันเหมือนระบบเครื่องบิน
ค่ะ
คือตารางเวลาของมันเป๊ะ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 แล้วผมเชื่อเลยนะครับรถไฟฟ้าที่ไปโคราชเนี่ยสายนี้วิ่งไม่ขาดทุน
ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่
ครับ แต่รัฐบาลจะทำเองไหมทำแล้วจะรอดไหมคิดดูดีๆว่าการบริหารจัดการแบบนี้มันควรจะเป็นบริหารจัดการแบบเอกชน
ให้เขาประมูลไปเนาะอืม
รถ รัฐเนี่ยต้องทำรางให้อยู่แล้วแต่คนที่มาเดินรถเนี่ยควรจะเป็น
ค่ะ บริหารรถอ่า
CK ไหม
เออ
เป็นช.การช่างไหมเป็น BTS ไหมซึ่งเขามีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ แต่เราเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ย
ค่ะ
ค่าโดยสารเนี่ยเท่ากับเครื่องบิน เข้าไป
เอานั่งรถไฟฟ้าดีกว่าชอบชอบนั่งเครื่องบินมันเสียวอ่ะขึ้นลงขึ้นลง
ใช่ ไม่นั่งเครื่องบินไม่ใช่เสียวเนี่ยมันเสียเวลาเช็คอินเนี่ยอย่างน้อยชั่วโมงหนึ่ง
เออ
รถไฟฟ้ามันไม่จำเป็นอยู่ไปสถานีตรงเวลาปุ๊บปุ๊บชั่วโมงหนึ่งก็ถึงเลยเราสามารถกำหนดเวลาของเราได้หมดแล้ววิ่งมาถึงหัวลำโพงเลยนะครับ
เจ็บหูด้วย อืม อืม
อันนี้ อีกสายหนึ่งที่น่าจะทำก็คือ
ค่ะ
พัทยาระยองอันนี้น่าทำ
อ่าดีดีดีไม่ต้องนั่งรถให้รถติด
ถูกฮะหรือว่าจะ ผมไม่ทราบว่า มันมีเมืองทางภาคตะวันออก นะครับก็คือจันทบุรีพวกเนี้ยมันเหมือนก็เป็นเมืองที่ก้ำกึ่งอ่ะเครื่องบินก็บินไม่ได้
เนาะเนาะนะอากาศดีอากาศดีอากาศดี
ถนนก็ไม่ดีอะไรทำนองนี้นะครับ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าในทางเศรษฐกิจนะถ้าทำสายเนี่ยมันจะคุ้มไหมแต่ถ้าไประยองเนี่ยนะระยองพัทยาเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะคุ้ม
อ่า ค่ะ ไปถึงตราดไปถึงเขมรเลยไหม
ถึงตราดถึงเขมรเนี่ย อันนั้นมันบินได้นะ
ปาจีนนะปาจีนอ่ะ
มันถ้าที่ไหนบินได้เราจะไม่สร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับคอนเซ็ปต์ต้องตั้งแบบนี้ให้ชัดก่อนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ แบบใกล้ๆ area เมืองนครหลวง city อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
200ประมาณ200กิโลเนี่ย
อ่า
200กิโลเนี่ยมันจะได้คนวิ่งนะ
อุ้ยประเทศไทยแบบ เจริญมากเลยถ้าทำได้นะ
ใช่มีแค่
กระจายไปอยู่ข้างนอกกรุงเทพอ่ะ
ที่ สถานีเนี่ยเขาจะกำหนดประมาณ50 กิโลเมตร
อืม โอ้ยเป็น
นะครับ
เลือกตั้งดีไหมเนี่ย
ทุกๆ50 กิโลเมตรเนี่ยก็จะมีเมืองขึ้นมาหนึ่งเมืองถูกไหมครับ
ค่ะ
เมืองนั้นก็จะต้องเป็นเมืองที่ทำอะไรอ่ะที่มันเป็นเรื่องอะไรเพราะฉะนั้น GDP มันจะโตขึ้นมาเองโดยกระบวนการใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ
เออ
อันนี้รีบทำเลยนะครับอีกเมืองหนึ่งที่น่าจะไปก็คือจะไป
อืม โอ้ยถ้าทำนะ รัฐบาลเนี้ยชนะเลิศเลยคสชอะทำประโยชน์ให้แผ่นดินจริงๆนะ
หัวหินนะ
เห็นรูปธรรม ไม่ได้เป็นปรองดองนะเห็นรูปธรรม
คือพอเขาคิดแบบนี้นะครับทำให้ผมเห็นไอ้พวกที่คุยว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าเร็วสูงก็ทำไปแล้วเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณทำรถไฟฟ้าเร็วสูงเชียงใหม่เนี่ยสายการบินมันตายหมดเลยคุณจะไปทำให้ของที่มันมีอยู่แล้วมันตายทำไม
เอาของดีเออเนาะถูกถูกถูกนะ
ไปแข่งกันทำไม คุณม่อนรู้ไหมว่าทำไมอเมริกาเนี่ยไม่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงในอเมริกา
อืม อืม
คุณม่อนลองคิดดู
ค่ะ
ทำไมไม่มี
เพราะว่าเมือง
เพราะอเมริกาเป็นประเทศที่ผลิตเครื่องบิน
เออเมืองมันใหญ่ด้วยนะอเมริกาเมืองมันโคตรใหญ่แบบบ้านเรา
เข้าใจไหม ใช่อันนั้นมันเรื่องหนึ่ง อเมริกาไม่เคยมีความคิดที่จะใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงเลยเพราะว่าอเมริกาเนี่ยนะเขาเป็นคนผลิตเครื่องบิน
อ๋อ เดี๋ยวมันต้องขายของ
ถ้าเขาทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงเมื่อไหร่เขาจะทำลายอุตสาหกรรมการบินของเขา
อืมอืมอืมเนาะ
นะครับ ญี่ปุ่นทำไมมีเพราะว่าญี่ปุ่นน่ะจังหวะมันพอดีพอดีพอดีถูกไหมครับ
ประเทศไทย อืมจังหวัดมันเล็ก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 อ่า
มี จีนเนี่ยต้องทำจำเป็นต้องทำจีนจะมีทั้งเครื่องบินนะ มีทั้งเครื่องบินแล้วก็มีทั้งรถไฟเร็วสูงมาซ้อนกันอยู่แต่รถไฟฟ้าของจีนเนี่ยนะมีทั้งหมด5ระบบเลยนะ
อืม สนามบินทุกเมืองจีนนะ ค่ะ
คือตั้งแต่ราคา100จนถึง 5,000 เนี่ยมีครบหมดเลยนะ
อืมค่ะ
จีนเนี่ยต้องการสร้างรถไฟทั้งหมดเนี่ยคือการสร้างเมือง ทุกๆ 50 กิโลเมตรจีนจะสร้างเมืองนะครับอย่างจากปักกิ่งนะฮะ
ค่ะ
จากปักกิ่งที่สายหนึ่งที่มาที่ อะไรนะครับเซินเจิ้นนะฮะ สายนี้ก็จะสร้าง GDP ของจีนที่เรียกว่าการบริโภคในประเทศได้เยอะมากนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมว่าแบบพูดแบบนี้นะครับ
อืม
ราคาที่ดินจากกรุงเทพนะฮะสระบุรีนะฮะ
แพง
ก็ต้องมีราคาขึ้นเฉพาะที่เขาใหญ่เขาใหญ่ไม่ต้องแพงมากนะครับเพราะว่า
อืม
เคยไปดูราคาประเมินนะครับ ตารางวาละพันนะครับ
ขายที่จีน
แต่ราคาซื้อขาย
แสน
20,000 20,000
เออ พันเป็น 20,000 10เท่า
ค่าโอนเนี่ยผู้ขายบอกว่ายินดีออกให้เลยเพราะว่ามันตารางวาละพัน
โอ้ อืมอืมอืม
ถ้าสิ่งที่นายกพูดเนี่ยสิ่งที่จะขยับก่อนเลยคือราคาที่ดินที่เขาใหญ่
ก็ดี ออกนอกเมืองมันเสียแต่สีลมที่เดียวไง
ขยับ คือคุณมันฮะสมมติเราอยู่แค่อยุธยาเนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยสิ่งที่ไม่ได้เนี่ยนะคืออากาศแต่ที่ปากช่องกับเขาใหญ่เนี่ยกลางคืนอากาศเย็นนะ
ค่ะ ปากช่องเขาใหญ่
มันได้อากาศนะครับ
อืมอืม
แล้ววิวทิวทัศน์ก็สวยแล้วสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้ทำให้ดีก็คือว่าอย่าให้มีฝุ่นนะ
ค่ะ
สร้างเมืองอย่าให้มีฝุ่นอย่าให้มีภาวะเรื่องฝุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ
อืม อืม
ถนนเนี่ยเขตทางอะไรหลายทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าให้มันมีพวกดินลูกรังถูกไหมครับเพราะพวกนี้มันจะมีการสร้างฝุ่น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ในเขาใหญ่เนี่ยให้สร้างเป็นเขตที่อยู่อาศัยเลยนะครับห้ามเปลี่ยนเขตผังเมืองให้
เป็นโรงงานอุตสาหกรรม
เลย
อืมเลิศเลิศ
เขตผังเมืองให้ชัดเลยว่าทำเฉพาะที่อยู่อาศัยเท่านั้น
เออ คนก็จะไปอยู่เลยเนาะ
อะไรที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือพาณิชยกรรมอะไรขนาดใหญ่ไม่ต้องให้มีเลย ไม่ใช่ว่าผังเมืองบ้านเราวันนี้ผังเมืองมันตลกที่สุดในโลกยังไงไหมคุณม่อน มันเปลี่ยนทุก4
ค่ะ
ปีทุก5 ปี
เอออืม
ผังเมืองบ้าเลยเปลี่ยนทุก4 ปี5 ปีเขามีจะสร้างผังเมืองแล้ว100
ค่ะ
ปีห้ามเปลี่ยน แต่ผังเมืองบ้านเราเนี่ยกลัวคนที่สำนักผังเมืองไม่มีงานทำเข้าใจไหมครับเปลี่ยนทุก4
อืม อืม
ปีกรุงเทพเดี๋ยวก็เปลี่ยนละอ่ะตรงนี้สีเขียวอ่ะมึงเปลี่ยนเป็นสีเริ่มมาเป็นเหลืองเริ่มมาเป็น
ค่ะ เป็นแดง
อะไรอีกแล้วนะฮะ ปวดหัวเราสร้างบ้านเดียวแล้วอยู่ดีอ้าวคอนโด30 ชั้นมาค้ำหัวอยู่ข้างๆเขาก็ไปเปลี่ยนสี่
อ่าใช่ใช อืมใช่ใช่
มัน ไม่ใช่การสร้างเมืองมันเป็นการสร้างราคาที่ดินนะซึ่งมันไม่มีประโยชน์นะครับ คุณคิดแต่เรื่องเงินนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องกลับไปคิดใหม่
อืม
ที่เราพูดนี่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้
ต้องกับตลาดหุ้นละว่า
ใช่
ราคาที่ดินจะขึ้นแน่นอนเป็นแบบนี้
อืมแล้วก็ทางรฟท
นะครับ
การรถไฟไทยเขาจะทำเองใช่ไหมฮะ
ครับ
การรถไฟไทย
ไอการสร้างเนี่ยขอให้สร้างเฉพาะรางแล้วคุณก็ดูแลรางของคุณไปนะ
แต่รถอย่าไปยุ่งเลยให้เอกชนก็ทำเลย
แต่คนที่จะบริหารการเดินรถเนี่ยขอให้เป็นการบริหารเอกชน
เอกชนเพราะอะไรนะ Airport Link อ่ะเจ๊งเพราะว่ารฟทบริหารใช่ป่ะ โอ้ยังจะให้อีกรถเก่าๆแต่ถนนโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนพันล้านเอารถเก่าๆมาแล่นน่ะ
คุณม่อนวันก่อนผมเจอนะครับ
ค่ะ
ลูกหลานศิษย์ชอกันช่าง
ค่ะ
เจอเขาก็บริหารรถไฟฟ้าใต้ดินถูกไหมครับ
โอ้ดูสะอาดสะอ้าน
ผมบอกว่าไอ้รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะฮะที่ผมไปเจอที่ไหนผมว่าไอ้สถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ใต้ดินนะครับ ถามว่าทำไมคุณไม่ทำเป็นศูนย์การค้าล่ะ
อืม
คุณจะปล่อยไว้โล่งๆทำไมบางแห่งคุณสร้างอย่างกับสนามฟุตบอลในใหญ่โตมากอ่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่คุณจัดการเรื่องของอย่างน้อยก็โฆษณาต้องเข้าไปนะครับหรือว่าเป็นอะไรที่ขายของอะไรที่เหมือนว่าเป็นศูนย์การค้าใต้ดินมันก็ทำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่ามันติดขัดเรื่องระบบราชการหมดเลยเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอ่ะ
ค่ะ อืม
แต่ผมถามว่าทำไม BTS มันเจริญเติบโตเพราะอะไรคุณม่อน
เออเอกชนเขาบริหาร
มันติดโฆษณาแบบทั่วหมดเลยมันคนละเรื่องหมดเลยทำไม
อืมอืม
BTS ไม่กลัวเรื่องความปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ
เรื่องของ
อืม
ร้ายเลยทำไมไม่กลัวทำไมต้องมากลัวจากราชการเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพอเป็นราชการขึ้นมาเนี่ย
โอ้
เห็นเลยเนี่ยที่คุณม่อนพูดถึงรถ สายที่มีปัญหาเนี่ยนะ
แอร์พอร์ตลิงก์
ไม่เคยตรวจสอบอ่ะไม่เคยตรวจสอบพวกที่เขาจะต้องมีนะว่า ถึงแม้ว่าไอ้ไฟสำรองมันไม่เคยใช้แต่ schedule ในการทดสอบทุกๆ1เดือนทุกๆ15วันมันจะต้องมีการไปสตาร์ทเครื่องถูกไหมครับ
อืม
แต่นี้มันไม่มีการทำไม่มีระบบการตรวจสอบมันก็ปัญหามันก็เกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่เพราะราชการบริหาร
เพราะว่าคุณบริหารระบบ ราชการเช้าชามเย็นชามไง
อืม
อันนี้ต้องเลิกได้แล้วต้องยอมรับ
เนาะ
สิงคโปร์เนี่ยคุณม่อนทำไมเขาเจริญเขาอาจจะเป็นระบบราชการนะสมมติกรมศุลกากรเนี่ยเขาเป็นระบบราชการ แต่เขาเอาซอสที่เป็นเอกชนไปประมูลทำเลยเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
แล้วคนควบคุมเนี่ยเป็นราชการแต่คนที่ทำงานทางด้านบริการเนี่ยคือจะเป็นเอกชนที่เป็นเอาซอร์สเข้าไปประมูลทำนั่นไอ้รฟมเนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะจ้างเอาซอร์สที่เขาไปบริหารไอ้ส่วนต่างๆ
ค่ะ
พวกนี้นะครับ โดยใช้ระบบของเอกชนให้เขาไปพนักงาน100 คนดูแลรถไฟสายนี้
ค่ะ
คุณเนี่ยเป็นคนคุมเขาอีกทีหนึ่งแต่เขามารับจ้างคุณต่ออีกทีหนึ่ง
จริงๆไอ้ที่เราพูดกันเขาก็รู้นะพี่นิพนธ์แต่เขาทำไม่ได้
นะครับ ส่วนคนพิการรถไฟทั้งหมดเนี่ยนะที่ก็เอาออกไปไม่ต้องให้มายุ่งกับไอ้บริหารระบบแบบนี้ออกไหมครับจ้างเอกชนเนี่ยเอาซอสเข้ามาแล้วเขาก็จะรีบคนตั้งบริษัทเข้ามาแล้วก็มาทำ
ค่ะ อืม
ภายใต้ลิขสิทธิ์หรือกรรมสิทธิ์รถไฟฟ้าของคุณแต่
พี่คะ
เข้าใจไหม
ไอสิ่งที่พี่นิพนธ์พูดอะพูดนะมีคนอะเคยคิดเคยจะทำเคยจะเสนอมา10-20 ปีแล้วแหละ แต่มันทำไม่ได้
ก็ตอนนี้ถ้าทำไม่ได้แล้วบ้านเมืองมันจะมี
จริงๆเนี่ย
อนาคต ถ้าขณะวันนี้นะยังทำไม่ได้ผมก็ไม่เห็นว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยประเทศมันจะมีอนาคตได้ยังไง
จริง
วันนี้เนี่ยขอให้ท่านนายกเนี่ยทำถูกไหมครับ
โอ้ยนายกทำคนเดียวได้ไงเรา
คือแค่เปลี่ยนเนี่ยคือเราไม่ได้บอกว่าเราเปลี่ยนระบบการบริหารราชการเนี่ย ให้ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินแต่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานบริการทั้งหมด ที่ต้องไปปะทะกับประชาชนทั้งหมดเนี่ยเอาซอสที่เป็นเอกชนเข้ามาประมูลทำได้ไหม มันมีความลับอะไรเหรอรถไฟฟ้าเนี่ยผมสงสัย
แม่งไม่ใช่แม่งนะพี่คือจริงๆนะ
มี
<laughs> พี่นิพนธ์เรื่องที่พี่นิพนธ์พูดนะมีคนคิดได้เยอะได้ดีด้วย
ใช่แต่วันนั้นยังไม่มีนายกประยุทธ์มันไม่มีนายกประยุทธ์เข้าใจไหม
แต่ทำไม่ได้ โอ้ ยตั้งแต่คมช
มันไม่มีมาตรา 44
รสช คสช เยอะนะ
นั่นน่ะไอ้นั่นมันไม่ได้มาแบบนายกประยุทธ์นายกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยเขาต้องการทำเพียงแต่ว่าเราต้องพูดปัญหาเนี่ยให้เขาได้ยินแล้วเขาฟังถูกไหมครับ
มาเหมือนกัน เออ <laughs>
แล้วเขาเข้าใจแล้วผมเชื่อว่านายกประยุทธ์ทำ
โอ
เพราะผม้เชื่อโดยสุจริตว่าเขามาทำแบบที่เขาพูดจริงๆผมเชื่อว่าเขาจะทำได้
ยอะ ทำไม่ได้หรอก ไม่มีทาง อืมเดี๋ยวเขาก็ออกแล้วไม่ใช่เหรอ60นะ
เขาทำก่อนออกเนี่ย
ทำได้เหรอทำทันเหรอ <laughs> ปีเดียวเอง
ก็เซ็นแก๊กเดียวก็ได้แล้วก็เก็บแก๊กเดียวได้ครับ
อืม
ระบบงานไหนที่เกี่ยวข้องที่ต้องไปเป็น งานบริการก็ให้จ้างเอกชนมาทำภายใต้
อืม
ความรับผิดชอบก็เหมือนรับผิดชอบกับราชการเนี่ยทำผิดก็ถูกปรับอะไรก็เหมือนกันแล้วใช้กฎหมายเพียงแค่เปลี่ยนคนบริหารแค่นั้นเองถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะพี่
มันก็ทำได้ทำหรือไม่ทำนั่นเอง
อืม โอ้ ไม่อยากเซดไม่อยากนึก นึกไปก็แค่นั้นแหละ
พอพูดไปแล้วพอคุณม่อนดึงมากลับมาที่ระบบราชการมันก็มีปัญหากับผมอีกแล้ว
อืม
ผมไม่ได้พูดถึงตัวข้าราชการนะผมพูดถึงระบบมันเป็นแบบนี้คนมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้
ค่ะอ่ะทีนี้พี่
เราก็เปลี่ยนระบบใหม่นะ
เอางี้เราเรื่องนี้ก็เราก็คุยกันเนาะเมาส์มอยกันไปแต่ทีนี้ถ้าสมมติถ้ามันเป็นจริงนะกทมไปโคราชเนี่ย
ครับ
หุ้นตัวไหนได้ประโยชน์อ่ะ
พูดตัวไหนได้ประโยชน์นะครับ
เอาโดดโดด เอาลูกโดดเลย
มันก็เหมือน ที่มันได้ก่อนเลยก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยได้ก่อนเลยล่ะ
ใครอ่ะ
เขาทำเองอะทำเอง
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ITD CK STEC นะฮะอ่านมาเลยนะฮะ
สามเจ้านี้นะ
คนที่ทำรถไฟเยอะสุดก็คือ ITD
อ่า
ถ้าพูดถึงนะ
ค่ะ
รถไฟไม่ถึงรถไฟทางไกลนะ
ทั่วไกลทั่วไปทั่วไป
ถ้าคนทำรถไฟฟ้าเนี่ย ผมว่าทำได้เหมือนกันหมดนะครับ ITD CK STEC Unit ทำได้หมดนะทุกเจ้าทำได้หมดเลยนะ
ยูนิค อ่าใช่ใช่
คือ Big Four เนี่ยทำได้ทุกเจ้านะครับ
อืมอืม
มีความชำนาญที่จะทำได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยได้แน่นอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ธุรกิจที่ดินครับธุรกิจดิน
อืมอืม
ก็น่าจะได้นะครับ
ไปทำโครงสร้าง
ใช่เพราะว่ากรุงเทพมันเต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็
เนาะ ซื้อซื้อซื้อ ซื้อกลุ่มที่ดินใช่ไหม อืม
หมู่บ้านสวยๆบนเขาใหญ่อะไรเงี้ยนะโอ้โหแบบคุณม่อนมีความสุขมากเลยแล้วก็ไอ้อะไรที่มันเป็นไอ้เขตที่ดินเขาใหญ่ป่าสงวนอะไรนะไปเคลียร์กันให้จบๆเถอะ
อืม อืม ค่ะ
นะครับถ้ามันไม่ได้อยู่บนเขาจริงๆนะก็คือ
อืม
ออกไปเถอะเอกสารสิทธิ์นะ
อืม
ครับออกเอกสารสิทธิ์ขายไปเลยนะให้เอกชนก็มาทำเลย
ค่ะ ค่ะ
ถนนธนรัตน์เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนเขาใหญ่หรอกตรงไหนอ่ะมันไม่มีเขาเลยหรอก
อืม
นะครับจะหวงแหนไม่ทำอะไรมันไม่ใช่แหล่งต้นน้ำนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ถึงว่าสายถนนธนรัตน์ทั้งสายแถวนั้นเนี่ย
อืม
อันไหนที่มันไม่ได้ขึ้นไปบนเขตเนินของเขาใหญ่เนี่ยผมว่านะ อ่ะที่ตรงนี้เป็นของอะไรนะฮะเอามาจัดสรรใครอยากได้เอาขายไปถูกไหมครับขายไปเลยนะ
ค่ะ อืม
ขายให้เอกชนไปเลยไม่ต้องคิดว่าไอ้นี่มันเป็นที่เขตอุทยานมันที่เขตป่าสงวนมันมีหญ้าสักต้นไหมเนี่ยมีแต่ดินเปล่าๆเนี่ย
ค่ะ
ภูเขาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ
อื ม
เคลียร์ให้จบๆนะฮะ ในยุคท่านประยุทธ์เนี่ยถ้ายุคท่านประยุทธ์เคลียร์ไม่จบนะประเทศไทยมันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เสียสละเพื่อชาตินะครับทำไปเถอะ
<laughs> เดี๋ยวทำแล้วก็ถูกด่าเดี๋ยวนายกก็โวยอีกนะ
ไม่เป็นไรก็เป็นรัฐบุรุษ
<laughs>
เลือกเอานะว่าจะเป็นรัฐบุรุษหรือว่าจะเป็น
ให้ด่าให้สะใจ ด่าก็ด่าไปสิ
ใช่หรือว่าเป็นคนมาขัดตัด
นายกทนเนาะนายกทนทนต่อไปทนเพื่อเป็นรัฐอะไรนะรัฐบุรุษใช่ไหมคะ
นะฮะ
อืม อ่ะ นี่เราคุยกันนี่เราจะได้สักตัวไหมพี่ตลาดปิดไปแล้ว <laughs> พี่ตลาดปิดไปแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
วันนี้ก็คง
ปิดปิด
เอาเรื่องอะไร
ปิดปิดไปลบ
เอาที่เฟกไม่หลุดนะที่เฟกไม่หลุดนะครับ
เออไม่หลุดนะแหมเราหากินอยู่
จุด 90408ไม่หลุดนะฮะก็ถือว่าเดี๋ยวเด้งกลับตอนบ่ายครับ
เด้งจริงเหรอ
เซ็ตก็ลงไปตอนนี้ก็ขึ้นมาเหนือ 1,400 ก็ไม่มีอะไร volume น้อยวันนี้ตลาดก็ปิดกันนะครับ volume ก็ประมาณสัก
ฮะ
40,000 ล้านนะครับเดี๋ยววันจันทร์มาว่ากันใหม่นะครับ
อืม
จันทร์อังคารพุธก็คงไม่มีอะไรนะครับ
1,450นะพี่
ใช่ขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะลงก็ลงไม่เยอะว่ากันหลังสงกรานต์ว่าจะขึ้นจะลงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังภาพอะไร ข้างหลังพี่อ่ะ
เอาเป็นสะพาน
เออสวยดีนะ
นี้ก็ เป็นสะพานที่อยู่ที่ เคมบริดจ์
อืม
สะพานที่เคมบริดจ์เป็นรูปบ้านฮะ
ขอ เออ
ตอนซื้อมาตอนนี้ราคาขึ้นไปหลายแสนละ
ใครทำใครวาดคะ
ตอนซื้อมา10,000อ่ะตอนนี้สักประมาณ500,000ละมีคนมาขายละ
แล้วไปซื้อมาได้ไงอ่ะ
นะก็ปังราคาดิ
ไป <laughs> ไปซื้อกับใครคะ
ซึ่งมีแกลเลอรี่แถวสีลม
อ๋อเหรออุ้ยนี่มีรสนิยมนะเนี่ยภาพสวยนะ
ปัจจุบันสี มี อันนี้มันสื่อถึงสะพานเนี่ยก็คือเป็น อะไรนะครับเราเป็นศูนย์การเรียนรู้ไงครับ
อ๋อ
ก็คือสะพานจากสะพานความรู้นะฮะ
โอ้ยมี story
สะพาน ที่อยู่ในเคมบริดจ์นะฮะด้านหลังของเคมบริดจ์เนี่ยจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง นอก ข้างนอกเข้ามาอยู่ในมหาลัยเคมบริดจ์นะฮะก็คือเข้ามาหาความรู้ของเราก็เหมือนกันว่าใครเป็นนักลงทุนข้ามสะพานนี้เข้ามาก็จะถึงสถาบันการลงทุนนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เพื่อที่ก็จะได้ความรู้ในการลงทุนกลับไปตรงนี้
เอาแล้วทำไมไม่ซื้อสะพานวัดแจ้งอ่ะ <laughs> ข้ามมาฝั่งพระนครนะ
ไม่ใช่ฮะซื้อสะพานพระราม 8 ไม่ซื้อกรุงเทพกับฝั่งธน
สะพาน
ไม่เกี่ยวกัน
สะพาน
โอเคนะครับ
โอเคโอเค
ตรงนี้แค่นี้นะครับคุณม่อนครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยขำพี่นิพนธ์อ่ะก็ว่าไปสะพานไหนก็เป็นสะพานความรู้ได้ทุกที่นะสะพานเคมบริดจ์หรือว่าไปสะพานกรุงเทพก็ได้นะคะคุณผู้ชมขอให้ข้ามสะพานกันไปนะคะสำหรับการที่จะหาความรู้กันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะแต่ละเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่คุยกันผ่านช่องทางของเว็บไซต์นะคะ businesslineandlife.co.th นะคะเราก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่สร้างสรรค์นะคะเรื่องราวที่คุยกันแล้วแล้วก็พัฒนาความรู้พัฒนาสังคมนะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะช่วยกันในทุกเรื่องราวแล้วก็คุณผู้ชมที่มีจิตใจที่แบบสร้างสรรค์แล้วก็หาความรู้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ